สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนกับดิฉันอธิติยาศิริวัฒน์เจ้าหน้าที่ศาลปกครองด้านการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวร FM 107.25 MHz สำหรับวันนี้รายการศาลปกครองพิษณุโลกพบประชาชนนะคะได้นำตัวอย่างคดีปกครองที่น่าสนใจและเป็นเรื่องใกล้ตัวคุณผู้ฟังมาพูดคุยกันค่ะโดยในวันนี้นะคะเราได้รับเกียรติจากคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับแนวทางการปฏิบัติราชการที่ได้จากคดีประเภทท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเรื่องแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องแนวทางปฏิบัติราชการเกี่ยวกับการออกคำสั่งให้พ้นจากตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนะคะ ซึ่งเป็นไปตามแนวคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ 55/2563 ในเรื่องนี้นะคะ รูปแบบขั้นตอนของการสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น มีระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ประธานสภาท้องถิ่น รองประธานสภาท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น และที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2554 ข้อ 15 วรรค 1 กำหนดว่า ในการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง แต่ในการลงมติต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่ง แต่ไม่น้อยกว่า 3 คน ดังนั้นการสอบสวนของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวน และวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล ต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่าจำนวนดังกล่าว ตามที่กฎหมายกำหนดจึงจะชอบด้วยกฎหมาย หลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ คือหลักความชอบด้วยกฎหมาย เจ้าหน้าที่ของรัฐ คือในอำเภอตะการพืชผล ตัวบทกฎหมาย คือระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนผู้บริหารท้องถิ่น รองผู้บริหารท้องถิ่น ประธานสภาท้องถิ่น รองประธานสภาท้องถิ่น สมาชิกสภาท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่น และที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่น พ.ศ. 2554 ข้อ 15 วรรค 1 คดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีฟ้องว่าเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2552 ผู้ฟ้องคดีได้รับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล กุศกรหมู่ที่ 7 อำเภอตะการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี และดำรงตำแหน่งประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีซึ่งได้แก่นายอำเภอตะการพืชผล ได้มีคำสั่งลงวันที่ 27 มิถุนายน 2555 แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนข้อเท็จจริง กรณีมีหนังสือร้องเรียนกล่าวหาว่า องค์การบริหารส่วนตำบลกุศกรทำผิดระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการพัสดุขององค์การบริหารส่วนตำบล พ.ศ. 2538 เนื่องจากนางนอภรรยาของผู้ฟ้องคดีเป็นผู้รับจ้างตามโครงการจัดซื้อจัดจ้างเครื่องดื่มและอาหารในวันผู้สูงอายุประจำปี 2555 ขององค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร ซึ่งคณะกรรมการดังกล่าวสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วได้รายงานความเห็นว่ามีมูลความผิดตามกรณีร้องเรียนกล่าวหาจริง ผู้ถูกฟ้องคดีจึงมีคำสั่งลงวันที่ 7 สิงหาคม 2555 แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลของผู้ฟ้องคดี ซึ่งจากผลการสอบสวนและการพิจารณาพยานหลักฐานแล้ว ผู้ถูกฟ้องคดีเชื่อว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับสัญญาที่นางนอทำกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร จึงได้มีคำสั่งลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2555 วินิจฉัยให้ผู้ฟ้องคดีสิ้นสุดสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร นับแต่วันที่มีส่วนได้เสียในสัญญาที่ทำกับองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร ผู้ฟ้องคดีไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของผู้ถูกฟ้องคดี เนื่องจากเป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผู้ฟ้องคดีจึงนำคดีมาฟ้อง ขอให้ศาลมีคำพิพากษา หรือมีคำสั่งเพิกถอนคำสั่ง ลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2555 และให้ผู้ฟ้องคดีกลับคืนสู่ฐานะเดิม ในตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกร คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าแม้รูปแบบในการสอบข้อเท็จจริงก่อนที่นายอำเภอจะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับใดที่บัญญัติกำหนดรูปแบบไว้ก็ตามแต่รูปแบบขั้นตอนของการสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นและที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ.
2554 ข้อ 15 วรรค 1 กำหนดว่า ในการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ในการลงมติต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ไม่น้อยกว่า3คน เมื่อปรากฏว่าผู้ถูกฟ้องคดีได้ยอมรับในชั้นการรวบรวมพยานหลักฐานของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและได้วินิจฉัยตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลของผู้ฟ้องคดีนั้นมีกรรมการสอบสวนเพียงคนเดียวจริงเหตุที่เป็นเช่นนั้นเนื่องจากกรรมการที่ได้รับการแต่งตั้งต่างมีภารกิจหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติหลายอย่างหากรอให้ทุกคนว่างตรงกันจะทำให้เนิ่นช้า อย่างไรก็ตามก่อนที่จะสอบสวนคณะกรรมการได้ร่วมประชุมปรึกษาหารือและกำหนดประเด็นการสอบสวนแล้วจึงได้มอบหมายให้นายพ.ในฐานะกรรมการและเลขานุการสอบสวนและรวบรวมพยานหลักฐานแต่เพียงผู้เดียวโดยที่รูปแบบการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนตามที่กำหนดไว้ในข้อ 15 วรรค 1 ที่ต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งดังกล่าวถือเป็นสาระสำคัญที่ระเบียบดังกล่าวกำหนดไว้ ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีการถ่วงดุลการสอบสวนให้เกิดความยุติธรรมไม่ลำเอียงอันอาจเกิดจากอคติของกรรมการคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นการสอบสวนของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยตำแหน่งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลของผู้ฟ้องคดีตามคำสั่งลงวันที่ 7 สิงหาคม 2555 ของผู้ถูกฟ้องคดีดังกล่าวที่ไม่เป็นไปตามระเบียบจึงเป็นการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายผู้ถูกฟ้องคดีจึงไม่อาจอาศัยผลการสอบสวนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายดังกล่าวมาใช้ในการวินิจฉัยให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกรของผู้ฟ้องคดีสิ้นสุดลงได้ คำสั่งลงวันที่ 6 พฤศจิกายน 2555 ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลกุศกรของผู้ฟ้องคดีสิ้นสุดลงจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นกัน คดีนี้นะคะแนวทางการปฏิบัติราชการจากคำวินิจฉัยของศาลปกครองสูงสุดได้วางบรรทัดฐานเกี่ยวกับการปฏิบัติราชการในการแต่งตั้งกรรมการการสอบสวน ของคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลว่า การใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ในการออกคำสั่งในรูปแบบคณะกรรมการจะต้องแต่งตั้งกรรมการให้ครบจำนวนตามที่กฎหมายกำหนดและจะต้องมีกรรมการเข้าร่วมประชุมครบตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดแม้รูปแบบในการสอบข้อเท็จจริงก่อนที่นายอำเภอจะมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลจะไม่มีบทบัญญัติแห่งกฎหมายหรือระเบียบข้อบังคับใดที่บัญญัติกำหนดรูปแบบไว้ก็ตาม แต่รูปแบบขั้นตอนของการสอบสวนและวินิจฉัยเกี่ยวกับการสิ้นสุดลงของสมาชิกภาพของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลนั้น ระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการสอบสวนผู้บริหารท้องถิ่นรองผู้บริหารท้องถิ่นประธานสภาท้องถิ่นรองประธานสภาท้องถิ่นสมาชิกสภาท้องถิ่นเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นและที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นพ.ศ. 2554 ข้อ 15 วรรค 1 กำหนดว่าในการสอบสวนของคณะกรรมการสอบสวนต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ในการลงมติต้องมีกรรมการเข้าร่วมไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งแต่ไม่น้อยกว่า3คนจึงจะเป็นการสอบสวนที่ชอบด้วยกฎหมายอันเป็นเงื่อนไขความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองในการใช้อำนาจของเจ้าหน้าที่ตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง พ.ศ. 2539 ทั้งนี้เป็นไปเพื่อให้มีการถ่วงดุลการสอบสวนให้เกิดความยุติธรรมปราศจากอคติและลำเอียง ของกรรมการคนใดคนหนึ่งจึงจะสอดคล้องกับหลักธรรมาภิบาลเรื่องหลักนิติธรรมในประเด็นเกี่ยวกับการปฏิบัติตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่ในกรณีที่จะต้องมีการใช้อำนาจเจ้าหน้าที่จะต้องปฏิบัติตามกฎหมายที่ใช้บังคับอย่างเคร่งครัดโดยไม่เลือกปฏิบัติและสามารถตรวจสอบได้ สำหรับในเรื่องที่2นะคะจะเป็นเรื่องแนวปฏิบัติราชการกรณีการพิจารณาคำแปรญัตติ ร่างข้อบัญญัติงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่อ568/2563 คำแปรญัตติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีของสมาชิกสภาเทศบาลที่ให้ตัดลดงบประมาณทั้งโครงการโดยมิได้มีการเสนอโครงการใหม่ขึ้นทดแทนมิได้เป็นการแปรญัตติที่มีเนื้อหาขัดต่อข้อ 59 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ.
2547 คณะกรรมการแปรญัตติจึงต้องรับคำแปรญัตติดังกล่าว และให้โอกาสในการชี้แจงเหตุผลประกอบในการขอแปรญัตติ แล้วเข้าสู่กระบวนการพิจารณาตามระเบียบดังกล่าวต่อไป ในเรื่องนี้นะคะมีหลักกฎหมายที่เกี่ยวข้องคือหลักความชอบด้วยกฎหมายนะคะ เจ้าหน้าที่ได้แก่ประธานคณะกรรมการแปรญัตติร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2550 ประธานสภาเทศบาลเมืองสิงหนคร สภาเทศบาลเมืองสิงหนคร นายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ตัวบทกฎหมายนะคะ ระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ข้อ 50 ข้อ 51 ข้อ 59 และข้อ 60 คดีนี้นะคะ ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 เป็นสมาชิกของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ซึ่งได้แก่สภาเทศบาลเมืองสิงหนคร มีส่วนได้เสียและได้รับความเดือดร้อนเสียหาย จากการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ซึ่งได้แก่นายกเทศมนตรีเมืองสิงหนคร ได้ลงนามประกาศใช้เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ของเทศบาลเมืองสิงหนคร โดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย กล่าวคือ เมื่อวันที่ 27 กันยายน 2549 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ได้ประชุมเพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ของเทศบาลเมืองสิงหนคร ในวาระที่ 1 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 มีมติรับหลักการร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ต่อมาผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้ยื่นหนังสือขอสงวนแปรญัตติจำนวน 4 ฉบับ ขอให้ตัดงบประมาณและลดงบประมาณบางรายการ โดยมีผู้ฟ้องคดีที่ 2 และที่ 3 เป็นผู้รับรอง และได้ยื่นต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ซึ่งได้แก่ประธานคณะกรรมการแปรญัตติ ร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 และคณะกรรมการแปรญัตติ ต่อมาผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้เข้าร่วมประชุมเพื่อชี้แจงแสดงความเห็นต่อคณะกรรมการแปรญัตติ แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคณะกรรมการแปรญัตติอ้างว่าคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 ไม่เป็นไปตามข้อ 59 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคณะกรรมการแปรญัตติจึงมีมติไม่พิจารณาคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 และไม่ยินยอมให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 เข้าประชุมชี้แจงเหตุผลประกอบในการขอแปรญัตติ อีกทั้งไม่ยินยอมให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ทำคำสงวนคำแปรญัตติไว้ เพื่อที่จะได้ใช้สิทธิอภิปรายในการประชุมพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ในวาระที่ 2 ต่อไป ต่อมาในวันนัดประชุมสภาผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 เพื่อพิจารณาร่างเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 ได้เข้าร่วมประชุมโดยผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้ขออภิปรายและชี้แจงต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ซึ่งได้แก่ประธานสภาเทศบาลเมืองสิงหนครว่ามติไม่รับพิจารณาคำแปรญัตติ ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 นั้นไม่ถูกต้อง แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 กลับมีความเห็นพ้องกับผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคณะกรรมการแปรญัตติ จึงถือว่าไม่มีคำแปรญัตติ ผู้ฟ้องคดีที่ 1 จึงไม่มีสิทธิอภิปรายในที่ประชุมของสภาเทศบาลเมือง ต่อมาที่ประชุมของสภาเทศบาลเมืองมีมติเห็นชอบในร่างเทศบัญญัติงบประมาณดังกล่าวในวาระที่ 3 ทันที การกระทำดังกล่าวของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 จึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อมาผู้ถูกฟ้องคดีที่ 5 ซึ่งได้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาได้ลงนามเห็นชอบร่างเทศบัญญัติดังกล่าว และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ได้ลงนามประกาศใช้เป็นเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ของเทศบาลเมืองสิงหนคร ผู้ฟ้องคดีทั้ง 4 จึงนำคดีมาฟ้อง ขอให้ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งให้เพิกถอนเทศบัญญัติดังกล่าว คดีนี้นะคะศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าเมื่อพิจารณาข้อ 59 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 แล้วเห็นว่าการแปรญัตติร่างข้อบัญญัติงบประมาณสามารถกระทำได้2ประการคือการขอลดรายจ่ายหรือการขอลดจำนวนเงินที่ขออนุญาตจ่ายซึ่งการแปรญัตติขอลดรายจ่ายนั้นเป็นการขอแปรญัตติตัดโครงการใดโครงการหนึ่งในร่างข้อบัญญัติงบประมาณออกทั้งโครงการ ส่วนการแปรญัตติขอลดจำนวนเงินที่ขออนุญาตจ่ายเป็นการขอแปรญัตติตัดลดจำนวนเงินโครงการใดโครงการหนึ่งในร่างข้อบัญญัติงบประมาณเพื่อให้จำนวนเงินของโครงการนั้นลดลงโดยที่โครงการนั้นยังอยู่ ในร่างข้อบัญญัติงบประมาณ เมื่อคำแปรญัตติที่ผู้ฟ้องคดีที่ 1 เสนอ แยกตามหน่วยงานทั้ง 4 หน่วยงาน รวม 15 รายการมี 2 ส่วน คือ ส่วนที่ 1 เป็นการเสนอขอแปรญัตติให้ตัดลดงบประมาณทั้งโครงการ โดยไม่ได้มีการเสนอโครงการใหม่ขึ้นทดแทน และส่วนที่ 2 เป็นการเสนอขอแปรญัตติให้ตัดลดจำนวนเงินของโครงการบางโครงการ ดังนั้น การแปรญัตติทั้งสองส่วนดังกล่าวของผู้ฟ้องคดีที่ 1 จึงไม่ได้เป็นการแปรญัตติที่มีเนื้อหาขัดต่อข้อ 59 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 แต่อย่างใด ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ชอบที่จะเสนอคำขอแปรญัตติตามหนังสือทั้ง 4 ฉบับที่ได้ยื่นต่อคณะกรรมการแปรญัตติได้ โดยผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 และคณะกรรมการแปรญัตติจะต้องให้โอกาสผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้ชี้แจงแสดงความคิดเห็นว่าจะขอตัดหรือขอลดค่าใช้จ่ายในรายการใดด้วยเหตุผลใด และคณะกรรมการมีมติอย่างไร ให้แก้ไขตามคำแปรญัตติหรือไม่ รายการใดเป็นรายการที่มีข้อห้ามไม่ให้แปรญัตติตามระเบียบ แล้วจึงเสนอร่างเทศบัญญัตินั้นตามร่างเดิม และตามที่ได้มีการแก้ไขเพิ่มเติม พร้อมทั้งรายงานและบันทึกความเห็น ยื่นต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 โดยรายงานนั้นอย่างน้อยต้องระบุว่า ได้มีหรือไม่มีการแก้ไขในตอนหรือข้อใดบ้าง การแปรญัตติและมติของคณะกรรมการแปรญัตติเกี่ยวด้วยการแปรญัตตินั้นเป็นประการใด การสงวนความเห็นของกรรมการแปรญัตติ ตลอดจนการสงวนคำแปรญัตตินั้นด้วย ทั้งนี้ตามข้อ 50 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทย ว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ดังนั้น เมื่อผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้ยื่นคำขอแปรญัตติโดยมีสมาชิกของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 รับรองอย่างน้อย 2 คน และคำแปรญัตติดังกล่าวได้เสนอล่วงหน้าเป็นหนังสือต่อผู้ถูกฟ้องคดีที่ 1 ภายในระยะเวลาที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 กำหนดแล้ว ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ก็สามารถแปรญัตติร่างเทศบัญญัติ รวมทั้งขอสงวนคำแปรญัตติได้ ประกอบกับไม่มีระเบียบข้อใดที่กำหนดให้คณะกรรมการแปรญัตติ มีอำนาจไม่รับคำแปรญัตติ การที่คณะกรรมการแปรญัตติมีมติไม่รับพิจารณาคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 โดยเหตุคำแปรญัตติไม่เป็นไปตามข้อ 59 ของระเบียบดังกล่าว จึงเป็นการกระทำที่ไม่ชอบด้วยระเบียบเดียวกัน ซึ่งระเบียบดังกล่าวนั้นมีเจตนารมณ์ให้ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ทำหน้าที่ตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณของผู้บริหารท้องถิ่น ให้รอบคอบและรัดกุมเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนในท้องถิ่น และห้ามไม่ให้แปรญัตติรายจ่ายขึ้นใหม่ หรือเพิ่มเติมรายจ่าย หรือเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของจำนวนเงินที่ขออนุมัติจ่าย เว้นแต่จะได้รับคำรับรองจากผู้บริหารท้องถิ่น หรือคำแปรญัตตินั้น ผู้บริหารท้องถิ่นเป็นผู้แปรญัตติตามข้อ 60 ของระเบียบดังกล่าวเท่านั้น ดังนั้นแม้คำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 จะผ่านการพิจารณาในชั้นคณะกรรมการแปรญัตติ กรณีย่อมเป็นหน้าที่ของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ที่จะพิจารณาตรวจสอบต่อไป โดยอาจมีมติเห็นด้วยกับคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 หรือไม่ก็ได้ และผู้ฟ้องคดีที่ 1 เพียงเสนอแปรญัตติให้ตัดโครงการบางโครงการโดยไม่ได้เสนอโครงการขึ้นใหม่ ซึ่งการเสนอโครงการขึ้นใหม่จึงจะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงความประสงค์ของจำนวนเงินที่อนุมัติจ่าย ซึ่งผู้ฟ้องคดีที่ 1 เพียงลำพังไม่อาจขอแปรญัตติได้ การเสนอคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 จึงไม่ได้เป็นการกระทำที่ก้าวล่วงฝ่ายบริหารแต่อย่างใด เมื่อต่อมาในการประชุมพิจารณาร่างเทศบัญญัติของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ในวาระที่ 2 ซึ่งเป็นการประชุมพิจารณาสืบเนื่องจากรายงานการบันทึกความเห็นของคณะกรรมการแปรญัตติตามข้อ 50 ของระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 โดยในวาระที่ 2 นี้ที่ประชุมสภาเทศบาลจะต้องพิจารณาร่างเทศบัญญัติตามลำดับข้อ เฉพาะที่มีการแปรญัตติหรือที่คณะกรรมการแปรญัตติแก้ไขเท่านั้นตามข้อ 51 ของระเบียบฉบับเดียวกัน ซึ่งการที่คณะกรรมการแปรญัตติมีมติไม่รับพิจารณาคำแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีที่ 1 ดังกล่าว มีผลให้ไม่มีคำขอแปรญัตติของผู้ฟ้องคดีเข้าสู่การพิจารณาร่างเทศบัญญัติของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ในวาระที่ 2 และทำให้ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ไม่มีโอกาสได้อภิปรายตามที่ได้สงวนคำขอแปรญัตติไว้ และยังปรากฏข้อเท็จจริงว่าผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้โต้แย้งคัดค้านความชอบด้วยกฎหมายของมติคณะกรรมการแปรญัตติดังกล่าวแล้ว แต่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 2 ได้ใช้อำนาจชี้ขาดและมีความเห็นเช่นเดียวกับมติของคณะกรรมการแปรญัตติ ดังนั้นการพิจารณาญัตติร่างเทศบัญญัติและมีมติของผู้ถูกฟ้องคดีที่ 3 ในวาระที่ 2 และวาระที่ 3 โดยที่การพิจารณาในชั้นแปรญัตติไม่ชอบดังกล่าว จึงไม่ชอบด้วยระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยข้อบังคับการประชุมสภาท้องถิ่น พ.ศ. 2547 ต่อมาการที่ผู้ถูกฟ้องคดีที่ 5 ให้ความเห็นชอบร่างเทศบัญญัติดังกล่าว และผู้ถูกฟ้องคดีที่ 4 ลงนามประกาศใช้เป็นเทศบัญญัติ จึงมีผลทำให้เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ.
2550 ของเทศบาลเมืองสิงหนคร เป็นกฎที่ออกโดยไม่ชอบด้วยขั้นตอนและวิธีการอันเป็นสาระสำคัญที่กฎหมายกำหนดไว้ อันเป็นการไม่ชอบด้วยกฎหมาย เฉพาะในส่วนรายจ่ายที่ผู้ฟ้องคดีที่ 1 ได้ยื่นคำขอแปรญัตติ ซึ่งเป็นเหตุพิพาทในคดีนี้ แต่อย่างไรก็ตาม โดยที่เทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 มีผลบังคับใช้เป็นกรอบวงเงินงบประมาณ เพื่อให้ส่วนราชการในสังกัดเทศบาลเมืองสิงหนครเบิกจ่าย และนำไปใช้ในการจัดทำบริการสาธารณะในปีงบประมาณ พ.ศ. 2550 ซึ่งระยะเวลาการพิจารณางบประมาณได้ล่วงพ้นไปแล้ว อีกทั้งมีการเบิกจ่ายเงินตามวงเงินงบประมาณที่กำหนดไว้ในเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายดังกล่าวไปแล้ว แม้ศาลจะได้วินิจฉัยให้เพิกถอนเทศบัญญัติงบประมาณรายจ่ายดังกล่าว เฉพาะรายจ่ายในส่วนที่พิจารณาไปโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย ก็ไม่อาจกลับไปดำเนินการพิจารณาในชั้นแปรญัตติใหม่ ในส่วนที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนี้ได้ กรณีจึงไม่มีประโยชน์ที่จะมีคำพิพากษาและกำหนดคำบังคับอีกต่อไป
และสำหรับวันนี้นะคะต้องขอบพระคุณคุณนันทรัตน์เอี่ยมละออค่ะพนักงานคดีปกครองชำนาญการพิเศษนะคะที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับเราในรายการในวันนี้ขอบพระคุณค่ะ ก่อนจากกันวันนี้สำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่มีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเกี่ยวกับคดีปกครองสามารถติดต่อสอบถามได้ที่สายด่วน 1355 หรือสายตรง 055909550-9 และอีกหนึ่งช่องทางนะคะเพื่อติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวได้ที่แฟนเพจ Facebook สำนักงานศาลปกครองพิษณุโลกสำหรับวันนี้เวลาของเราได้หมดลงแล้วค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ